วิธีลืมอดีตที่ดีที่สุด คือการทำปัจจุบันให้น่าจดจำที่สุด ข้อความนี้จะเห็นได้ว่าทุกคนเกิดมาแล้วต้องมีอดีตเป็นธรรมดา เพื่อจะอยู่ปัจจุบันแล้วก็นำพาไปสู่อนาคต อดีตถ้ามันมีความสุข ก็น่าจดจำ แต่บางทีอดีตทำให้ช้ำใจก็ให้เกิดความเป็นทุกข์ได้ ก็ยากยิ่งที่เราจะลืมอดีตไปได้ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราลืมได้ง่าย เป็นกุศโลบายก็คือการทำปัจจุบันนี้แหละให้ดีที่สุดโดยการยิ้มแย้มแจ่มใสทางกายวาจาและใจ ทำปัจจุบันให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทำบุญในพุทธศาสนา ทำจิตใจให้อ่อนโยน ปล่อยวางเรื่องราวไม่คิดเล็กคิดน้อย ฝึกฝนจิตใจให้อยู่กับปัจจุบันเพื่ออนาคตที่สดใส นี่แหละเป็นเหตุให้เราได้ลืมความทุกข์ บรรเทาความทุกข์ได้ แล้วเราก็จะมีความสุขในโลกปัจจุบันได้ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนสู้ต่อไปเพื่อชัยชนะ เจริญพร